สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนชาว GreatBiker ผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ผมต้องขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับผม
แล้วก็ในช่วงเวลาของสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ
ครับ จ้ะ
แน่นอนว่าจะไปเที่ยวไปออกทริปที่ไหนก็ลำบากเหลือเกินนะฮะ
ถูก ครับผม
ทาง จี พี เอ็กซ์ ก็เลยมีกิจกรรมดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกัน
ครับ อืม
ซึ่งถือว่าจัดเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ
อ่า
กับกิจกรรม จี พี เอ็กซ์ ออกทริปออกทริปนะฮะ
อ่า ออกทริป
อ่า
ออกทริป
ก็คือเหมือนออกทริปไปเที่ยวทริปอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะฮะ
เออ นะฮะ <laughs> ครับ
ทาง จี พี เอ็กซ์ นะครับเชิญชวนนะฮะเพื่อนๆทุกท่านที่แบบกำลังคันไม้คันมืออยากบิดคันเร่งนะฮะ
อืม อืม
ไปออกทริปนะครับ แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้นะฮะ
อ่า
กติกาก็คือเพียงโพสต์ภาพทริปที่ประทับใจนะฮะกับ
อืม
มอเตอร์ไซค์ของ จี พี เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นรุ่นใดก็ได้
อ่าต้อง ต้องเป็น จี พี เอ็กซ์ นะ
โพสต์ลงบน Facebook ของคุณเอง แล้วก็เปิดโพสต์เป็นสาธารณะนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กที่ขึ้นมาตามด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับผม อ่า
สามารถร่วมสนุกได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพฤหัสที่ สิบ มิถุนายน ก็คือพฤหัสนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่ม
อ่า ครับผม
ภาพแล้วก็แคปชั่นใดนะครับ ที่ประทับใจทีมงานมากที่สุด
อืม
จะได้รับรางวัลจาก จี พี เอ็กซ์ นะครับ เป็นหมวกกันน็อกจำนวน ห้า ใบ
อ่า
รางวัลละหนึ่งใบ ก็จะมี ห้า รางวัลด้วยกันนะครับ
ครับผม อ่ะ กลับเข้าสู่ในเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่าเป็นกระแสอยู่พักใหญ่ๆ
อ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เคยมาขายไทยเลยก็ตาม
แล้ว
ณตอนนี้นะฮะ
ครับผม ณตอนนี้นะอ่า
นะฮะ
กับเจ้า Honda ซี บี สามห้าศูนย์ ครับผม
หรือว่ามีชื่อเรียกที่ประเทศอินเดียว่า Highness นะฮะ
Highness ครับผม
อ่า ก็ ก็ดูเหมาะกับตัวรถดีนะฮะ
แล้วอีกตัวหนึ่งที่เขาเป็นโมเดิร์นหน่อยเขาจะชื่ออะไรนะ เขาจะมีชื่อมี
อ่าซีบีสามห้าศูนย์ อาร์ เอส
เออ
ล่าสุดนะครับ
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
อ่า ไปโผล่ที่ประเทศประเทศหนึ่งใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะฮะ
จัดว่าเป็นลำดับที่สาม
ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็ถูกต้องครับ
อ่า
อันดับที่สามต่อจากอินเดีย
อันนี้คือต้นกำเนิดของเขา
อ่า เป็นแหล่งกำเนิดแล้วก็ไปขายญี่ปุ่น
อันนี้คือต้นกำเนิดของบริษัทเขา
ต้องไปฮะ
ต้องไป นะ
ในใน แต่เขามีการเปลี่ยนชื่อรหัสนะ
อ่า เป็น จี บี สามห้าศูนย์อืม
อ่านะฮะและประเทศที่สามนะครับก็คือประเทศเวียดนามนั่นเองนะฮะ
ครับผม เพื่อนใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
ใกล้ๆบ้านก็
ครับผม
อ่า ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีความนิยมชมชอบในการใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว
อืม โอ้โห มากครับผมมากมากมากอืม
ค่อนข้างจะมากเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่าประเทศเวียดนามนะฮะเรามาดูกันนิดหนึ่ง
ครับ
มันจะมีความแตกต่างจากที่ขายในอินเดียกับญี่ปุ่นมีความต่างนะฮะ
อ้าวมีความต่างด้วย อ๋อ
เพราะว่าการวางขายในเวียดนามนะครับ
ครับผม
จะเป็นการนำเข้าโดยตัวแทนจำหน่ายอิสระนะครับ
อ๋อ อื
นั่นหมายความว่าไม่ได้เป็นการนำเข้า
ม โดยตรงของ Honda อืม
อย่างเป็นทางการของ Honda เวียดนาม
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีโครงสร้างราคาที่สูงกว่าการนำเข้าแบบปกติ
อืมอืม อืมอืมอืม
ปกติแล้วเนี่ยการนำเข้าจากต่างประเทศใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าอ่าอย่างในอาเซียน
อ่า
สั่งจากนอกอาเซียน
อ่า
ก็จะมีอ่าแน่นอนแหละภาษีของแต่ละประเทศจะมีความแตกต่างกัน
ภาษี
แต่มันก็จะแพงกว่านำเข้าจากในอาเซียนด้วยกันเอง
ใช่
ที่มันมีเรื่องของอ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์เรื่องของภาษี
อืม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ภาษี มีค่าขนส่งนิดหน่อย
อ่ะ
อืม
รถรุ่นนี้เนี่ยอินเดียขายอยู่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
อันนี้ตีเป็นเงินไทยแล้วนะ
แปลเป็นเงินไทยแล้ว แต่ไม่ต้องแปลกใจนะ
อืม
เพราะว่ารถอินเดียจะราคาประมาณนี้แหละ
อืม ประมาณนี้แหละอืม
ต่อให้ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ซีซี ก็ส่วนมากก็ไม่เกินแสน นี่คือเป็นเป็น
อืมอืม
เป็นโครงสร้างของอินเดียนะครับ
ครับผมเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำของเขาค่อนข้างถูก
อ่า แล้วก็ค่าครองชีพเขาไม่ได้สูงมากด้วยนะฮะ
นะ ใช่ครับผม
ถ้ามัน อ่า นำเข้าปกติเนี่ยต่อให้นอกอาเซียนนะ
อืม
นำมาเข้ามาในเวียดนามเนี่ย
ครับ อืม
ผมว่าให้เต็มที่ก็น่าจะประมาณสักไม่เกินแสนกลาง
อ่า
แต่ว่าเนื่องจากอย่างที่บอกไปฮะ อันนี้เป็นการนำเข้าแบบอิสระนะฮะราคาก็เลยอิสระนิดหนึ่ง
อืม อืม อิสระจริงๆนะ
นะฮะ เปิดราคาในเวียดนามนะครับอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านห้าแสนดงด้วยกัน
อ่า
แปลงเป็นเงินไทยนะฮะ อยู่ที่ประมาณ
ครับผม
สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท
แม่เจ้า
ก็เกือบเกือบเท่าตัว หกห้าศูนย์ ซีรีส์ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์
อ่าอ่า
อ่า
ใกล้ๆกัน
ก็ ก็เพิ่มอีกไม่กี่หมื่นไม่ใช่
ใช่
ก็เป็นราคาของเวียดนาม ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่า เอ่อ เวียดนามอะครับ ไม่ใช่ว่าจะนำเข้าแค่รุ่นนี้รุ่นเดียว
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างของ Honda เองเนี่ย มันจะมีอยู่รุ่นล่าสุดอย่างตัว
อืม
All New เอส เอส สามห้าศูนย์
ใช่
ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ตัวใหม่ที่ว่าเปิดตัวที่ยุโรปไปใช่ไหมฮะแต่ว่า
ครับผม ใช่ครับ
อ่า ฝั่งบ้านเราก็ยังไม่มีการเปิดตัวกันแต่ว่าทางเวียดนามเนี่ย
ยังไม่มีอืม
รถตระกูล เอส เอส เนี่ย
โอ้ขายดี
เป็นรถยอดนิยมของเขานั้นอ่ะเขาก็นำเข้ามาจาก
ใช่
Honda ประเทศอิตาลีเหมือนกัน
ใช่
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
แล้วเป็นคนละร้านกับร้านนี้ด้วยนะ เป็นอีกร้านหนึ่งนำคนคนละคนละ
อันนี้อ๋อหมายถึงว่าเป็นร้านอิสระเหมือนกัน
dealer อ่า
อ่า
แต่ก็ไม่ใช่การนำเข้าแบบเป็นทางการ นั้นก็
อืม
ราคาก็ฟาดไปหลายเท่า คล้ายๆกับกรณีนี้เหมือนกันนะฮะ
เออ ครับผม
อันเนี้ยจะต้องบอกว่า เอ่อ ไม่แน่ใจนะครับว่า
อืม
ยอดขายยอด feedback เนี่ยจะดีมากน้อยขนาดไหนในในเวียดนาม
ครับผม
แต่ แต่มันต้องได้ขายแหละ มัน มันมีคนซื้ออยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า
อืม
จะบูมจริงๆเลยหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ
สูงจริง
คันนี้ อ่ะ พูดมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะตกใจว่านี่ถ้าเกิดว่าประเทศไทยเราที่มันมีกระแสข่าวออกมาเนี่ยว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่น
อืม อืม
New Honda ซี บี สามห้าศูนย์ Highness ด้วยเนี่ย
ครับ
จะแพงอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ไม่ไม่มีทาง <chuckles> บอกเลย
อ่ะ ประเทศไทยเรานะครับเอ่อ
ครับผม
จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยรถนำเข้าอ่าพูดถึงเฉพาะยี่ห้อ
อืม
Honda ก็ได้เนาะ
ครับ
นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีจากนำเข้าจากญี่ปุ่นเอยจากอินโดนีเซียเอยอย่างสมัยตัว
อืม
ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ แรกๆ
ครับ
ที่ไม่ขายไทยสักทีเนี่ย
อืม
ก็มี dealer อิสระเนี่ยแหละก็นำเข้าจากทางอินโดนีเซียมาเหมือนกันหรือว่ารุ่นยอดฮิตอย่าง
ใช่ อินโดนีเซียครับ
Super โฟร์ สี่ร้อย
ครับ
เนี่ยนะฮะก็มีการนำเข้าจากญี่ปุ่นมาเหมือนกันราคาก็จะอย่างเงี้ยแหละแรงๆเบิ้ลไปประมาณสามเท่าตัวของราคาปกติ
ใช่ อืม ตอนนั้นผมจำได้เมื่อประมาณสักปี สิบเก้า นะ สองพันสิบเก้า ผมเคยเห็นราคา ซี บี สี่ร้อย ตัวนำเข้าจากญี่ปุ่น
อืม
ขายไทยพร้อมขี่อ่ะ สี่แสนหก
สี่แสนหกก็ราคาที่ญี่ปุ่นอยู่ประมาณสองแสนเจ็ด
ครับ
ก็ประมาณเอ่อ
เท่าหนึ่ง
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 อันนั้นก็ยังดูดีนะเพราะว่าถ้าเทียบกับกรณีของ
ยังดูดีใช่
ซี บี สามห้าศูนย์ที่เวียดนามเนี่ยผมว่าประมาณสามเท่าตัวเกือบสี่เท่าตัวเนี่ยมีให้เห็นนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ แต่ว่าอย่าลืมว่านำเข้าอย่างนั้นน่ะ มันคือนำเข้ามาจดทะเบียนถูกต้องนะ
อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันถือว่าเหมือนกัน
อ่านำเข้าจดทะเบียนถูกต้องอ่ะอย่างเมื่อก่อนเราจะมีรถสพมรถ
อ่ะ
อ่า รถขึ้นเกลืออะไรเงี้ย
เอ่ออันนั้นอันนั้นไม่นับเพราะว่า
อันนั้นไม่นับนะ อ่า
เพราะว่ามันไม่ถูกกฎหมายถ้าถ้าพูดตามความเป็นจริงนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
จดทะเบียนไม่ได้
อืม
เสียภาษีไม่ได้นะฮะ
ตำรวจเห็นพี่จ่ายเห็นก็ยึดนะครับผม
เขาก็ยิ้มเลยนะกลับมาดูที่เรื่องของ ซี บี สามห้าศูนย์
ครับ
ถ้าจะมีการนำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
อ่า
อ่ะกรณีเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองอย่างหนึ่งคือนำเข้าจากอินเดียมาเหมือนกับที่ชาวบ้านเขาทำกัน
ครับ ครับ ใช่
สองประกอบในไทยเอง
โอ้ อืม
ตอนเนี้ยมองดูความเป็นไปได้นะฮะ
ครับ
มันน่าจะเป็นข้อแรกมากกว่า
ประกอบไทยยาก บอกเลย
อืม
ยากมาก อืม
เพราะว่า
อย่างแรกเลยคือการเอาโมเดลไปขึ้นลายใหม่ในที่ใหม่อ่ะ มันค่อนข้างค่อนข้างเป็นเรื่องที่วุ่นวายนะ
อืม
อย่าลืมว่าเครื่องตัวนี้สามร้อยสิบซีซีจริง แต่เป็นเครื่องใหม่นะ
อืม
มันไม่เคยถูกผลิตที่ไหน มันใช้กับรุ่นไหนมาก่อนเลย มันใช้กับรุ่นนี้โดยเฉพาะ
อืม
การขึ้นเครื่องในประเทศใหม่ที่ไม่เคยมีเครื่องนี้ขึ้นมา คือต้องมีทั้งผู้ชำนาญ
อืม
จากพื้นฐาน
อืมฮึ
การคนดูแลรายการผลิต เรื่องผู้ประกอบเรื่องนั่นนี่โน่น ตามมาจากอินเดีย
ผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ
อืม
มันเป็นเหตุผลของของเรื่องแบบ Indian Proud น่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
ใช่ ใช่
คือคือมันก็คล้ายๆกับกรณีของอ่ารถบางรุ่นที่เราทำในไทยเราเองแล้วก็ประกอบกับทาง
อืม อืม
Honda อินเดียเนี่ยมีมีการทำแผนการตลาดประกาศออกมาใหม่แล้ว
อืม
ว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมที่จะ export ตัวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่งออกไป่วางขายหลายประเทศ
ใช ใช่ ใช่
ถึงแม้ว่าไม่ได้ระบุชื่อรุ่นนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวนี้แหละเป็นเต็งหนึ่งแน่นอนเพราะว่า
อืม โอ้ ถามจริงๆว่ามีโมเดลอื่นที่น่าสนใจอีกเหรอ จากของอินเดีย
อ่ามันก็มีตัว ซี บี Hornet สองจุดศูนย์ นะฮะตัวตัวตัวหม้อลมเหมือนกันเครื่องเครื่องสองร้อยซีซี
อ่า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  ตัวมาลมใช่
หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าซีซีนี่แหละ
ใช่ อืม
แต่ว่าถ้าถามถึงความเป็นสากล global ที่มันน่าจะโดนใจหลายๆประเทศเนี่ยก็ต้องตัวนี้แหละ
อืม ต้อง จี บี ต้อง ซี บี เนี่ยแหละอืม
อ่าซี บี สามห้าศูนย์ เนี่ยแหละแล้วบ้านเขายังมีตัว
อืม
ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ เอส อีกหนึ่งตัวนะฮะอีกหนึ่งเวอร์ชัน
ใช่ตัวนั้นจะโมเดิร์นขึ้นมานิดนึงอืม
อ่าจะแต่งให้มันดูแบบกึ่งๆ Scrambler หน่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่าครับผม
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่นำเข้านะครับแล้วก็บอกเลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยน่าจะไม่ใช่การนำเข้าจาก
ครับผม
dealer อิสระณตอนนี้แน่ๆ
อ่า
จะน่าจะเป็นการนำเข้าจากบริษัทไทย Honda นะครับ
อืม
ที่เอามาเหมือนกับกรณีที่เอาตัว ซี บี อาร์ สองร้อยสิบ ดับเบิล อาร์ มาจากฝั่งญี่ปุ่นตัวบิ๊กไบค์ทั้งหลายจากฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย
อืม ใช่ ใช่
เข้ามาขาย ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยนะครับ
ครับผม
ผมมองแล้วเนี่ยถ้าจะเอามาให้มันแบบขายดีๆเลยนะ
อืม
จัดไปเลยสักแสนสองถึงแสนสาม
อ่ะผมก็มองอย่างนั้น
อ่ะอันเนี้ย ผมว่า make sense ราคา นี้
make sense make sense
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคืออ่าคุณเป็นเครื่องที่แบบเป็นเป็นหม้อลมก็จริงนะแต่อย่างคุณปั๊มบอกว่ามันเป็นเครื่องลูกใหม่นะฮะ
อ่า อืม
อ่า upside down หน้าไม่มี
อืม
ก็จริงนะฮะแต่ว่าเขาก็มีตัวเรื่องของอ่าตัวอะไรนะเขาเรียก
อืม Honda เอ่อเออ
Road Sync Edition ที่มันเชื่อมต่อ
แล้ว
กับ
Voice Control อ่ะเออ
อ่าบลูทูธอ่าควบคุมเพลงนะอ่าเลือกระบบนำทางคล้ายๆกับตัว
ครับผม
Forza ที่เป็น
ใช่
Road Sync Edition
ครับผม
นะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็คือรถอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเอาฟีเจอร์อะไรมากมันเป็นเรื่องของอารมณ์
ถูก ใช่
emotion
ล้วนๆเลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้สักหน่อยก็อ่ะอย่างน้อยก็คือโอเคแหละเครื่องยนต์เขาก็สามร้อยห้าสิบ
อืม
เทียบกับ Forza มันก็ยังถูกกว่าอยู่
อืม
เออพูดถึง Forza นี่เป็นเป็นเคสที่ดี
อืม
Forza นี่ขายอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
อ่า
ถ้าอันนี้ไปแตะแสนห้าเนี่ยผมว่ามันเริ่มมีข้อเปรียบเทียบถึงมันจะคนละเรื่องไงนะคนละแนวก็แล้วแต่เนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าด้วย ซี ซี ที่มันใกล้เคียงกัน
ครับ
แล้วก็เป็น Honda เหมือนกันเนี่ยแต่ตอนนั้นมันมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยไง
อืม อืมใช่
คันนี้ถ้าอยาก make sense เนี่ยผมว่านั่นแหละครับประมาณแสนสองถึงแสนสามเนี่ยคนไทยซื้ออยู่
ใช่
แล้วก็ทรงนี้เนี่ยน่าจะขายดีกว่าตัว ซี บี สามร้อย อาร์ Neo Sport Cafe ด้วย
น่ะผมก็มองว่าอย่างนั้นเพราะว่า
ทั้งที่ตัวนั้นเขามีมีหม้อน้ำมี Upside Down มาให้นะ
มีทุกอย่างแบบทันสมัยหมดเลยทั้งคันแต่ว่าอารมณ์
อ่า
feeling มันเป็นย้อนยุคเฉยๆ
อ่า
แต่ว่าตัวเนี้ยมันคือทั้งคันอะย้อนยุคหมดเลยแต่ feeling มันยังให้มีความทันสมัยมันค่อนข้างแบบตรงกันข้ามกันอะในระหว่างสองโมเดลนี้อ่า
อืม อืมใช่ใช่แต่อย่างน้อยๆก็คือคนที่อยากได้ ซี บี สี่ร้อย เอส เอฟ Super โฟร์ เนี่ยถึงถึงมันจะ
อืม
character เครื่องยนต์การขับขี่คนละแบบเลยนะ
โอ้ไม่ไม่เหมือนกันอ่า
แต่ว่าอ่าเรื่องของไลฟ์สไตล์เนี่ยมันยังมันยังมีความเกี่ยวกันนิดๆอยู่
อ่า มันให้ feeling ที่ใกล้เคียงกัน
มันคือ Naked Classic เหมือนกันนะครับในราคาแสนต้นๆ
ใช่ อืม
หรืออย่างเต็มที่ก็แสนสองเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอพอจะเป็นไปได้อยู่เพราะว่า
อ่า แสนสองเก้าเก้าแสนสามห้าห้าอะไรเงี้ยนะอ่า
อ่าให้ให้ความเข้าใจว่ามันเป็นรถนำเข้าแล้วกันนะ
อืมใช่
แล้วก็คำถามต่อมาเนี่ยเพื่อนๆสงสัยว่าถ้าอย่างเงี้ยนำเข้าจากอินเดียเนี่ยจะ work หรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยถ้าไม่ใช่รถอย่างอ่า
อืม อ่า
Royal Enfield อย่าง เคทีเอ็ม
ครับ
อย่าง Bajaj อย่างเงี้ยถ้าคุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนอาจจะมีคำถามตรงนี้มา
อืม อืม
แต่บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าญี่ปุ่นก็ยังนำเข้าจากอินเดียนะฮะ
ใช่
ไปขายที่บ้านเขา
ใช่
ถ้ามันไม่ work เขาก็ไม่นำเข้าไปขายเป็นเรื่องเป็นราวอย่างทุกวันนี้หรอกนะฮะ
ถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วรอติดตามกันนะครับถ้าเกิดว่าทันปีนี้นะอาจจะได้เห็นตอนปลายปีนะฮะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็อาจจะ ข้ามไปต้นปีหน้าเนาะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโควิดที่ระบาดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็จะเป็นนิมิตหมายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
จะเป็นครั้งแรกถ้าผมเข้าใจถูกนะฮะที่ทาง
อืม ครับ
Honda ประเทศไทยเนี่ย
อืม
นำเข้ารถมอเตอร์ไซค์จากอินเดียมาขาย
อา ใช่
ไม่ไม่เคยมีมาก่อนนะ
ไม่เคยมีมาก่อนนะอืม
แล้วมันจะเป็นการเปิดไลน์ไปสู่รุ่นอื่นๆด้วยหรือเปล่าจากอินเดียเนี่ย
อา อืม
รอติดตามเกิดว่าในอนาคตอินเดียเขามีโมเดลที่น่าสนใจคล้ายๆแบบนี้อีกเนี่ย
อา
ก็อาจจะมีโอกาสนำเข้ามาด้วยนะฮะรอติดตามกันครับ
ครับผม ครับผม สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณครับผม จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนในการเป็นทางการครับผม ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่ง เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge